ในเวลาที่เรากำลังอยู่ในความสัมพันธ์ หรือกำลังตัดสินใจเลือกใครสักคนเข้ามาเป็นคู่ชีวิตคำถามก็คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนคนนั้นเนี่ยคือคนที่ใช่จริงๆ ผมเลยมี สี่คำถามวัดใจที่อยากให้สาวๆทุกคนเนี่ยลองเอาไปถามใจตัวเองดูนะครับคำถามข้อที่หนึ่งครับคุณสามารถเล่าทุกเรื่องในใจให้เขาฟังได้หรือเปล่า คนที่อยู่ข้างๆคุณตอนนี้คือพื้นที่ปลอดภัยของคุณหรือเปล่า คุณกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่กล้าที่จะเล่าความฝันความกลัว หรือแม้แต่เรื่องเปิ่นๆที่สุดในชีวิตให้เขาฟังได้ไหมโดยไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะถูกตัดสินความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยต้องเริ่มต้นจากความไว้วางใจครับคำถามข้อที่สองเขาเป็นคนใจดีหรือเปล่าไม่ได้หมายถึงแค่ใจดีกับคุณเท่านั้นนะครับแต่ให้สังเกตดูว่าเขาปฏิบัติต่อคนรอบข้างยังไงเขาใจดีกับคุณพ่อคุณแม่เขาไหมเขาพูดจากับพนักงานเสิร์ฟดีหรือเปล่าและมันคือพื้นฐานสำคัญของคนที่จะมาเป็นชีวิตคู่ที่ดีครับคำถามข้อที่สามเขาช่วยให้คุณเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดไหมแต่เขาจะเป็นเหมือนลมใต้ปีกที่จะคอยสนับสนุนและผลักดันให้คุณโบยบินได้อย่างเต็มที่ในแบบของคุณเองและเขาจะใจดีไปกับทุกความสำเร็จของคุณเป็นกำลังใจให้ในวันที่คุณท้อและเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณอยู่เสมอข้อที่สี่คุณเห็นภาพเขาเป็นพ่อของลูกได้ไหมคำถามนี้มันคือการมองไปยังอนาคตครับว่าคุณเห็นภาพผู้ชายคนนี้เป็นคนที่จะมาสร้างครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกับคุณได้ไหมเขามีความรับผิดชอบมากพอหรือเปล่ามีภาวะผู้นำไหมมีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่จะส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อไปหรือเปล่ามันคือการมองให้ไกลกว่าแค่ความรักของคนสองคนครับแต่มันคือการมองไปถึงการสร้างรากฐานของชีวิตในระยะยาวครับ